เกือบเข้าไป
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
เป็นยังไงดี ก็เดี๋ยวซีนิว
อ้าวครบแล้วเหรออ้าวคืนตัวกลับมา
อ่ะ
เอาเหรอ
รอซีนิวรอซีนิวกัน
ใครหลอก ขอบคุณนะครับพี่ ใครหลอก ทำไมอ่ะอันไหนอ่ะ
เหลือซีนิวใช่ไหม
อ๋อ เราเป็นดาราแล้ว
ก็เดี๋ยวส่งมากล้องมานี่แล้วเดี๋ยวให้ซีนิวมานี่ก่อนก็เป็นเรื่อง
เราเสียงสูงหน้าแต่เราโลกแรกแล้วว่าเรา
แล้วก็ซีนิว ใช่ใช่ใช่
ยังไม่เห็น
มันมันสูงมากเลย
อ๋อใส่สนสนสน
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวให้
สวัสดีครับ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 
อ่าเออโอเค
เย่
แล้วก็
ฮะ ไม่เป็นไรได้ได้
อ่ะพี่ป๊อปมา
เทียบขึ้นหน้าเลยครับ
โอเคได้อุ้ยพุงจะชนไหมค์ไหมเนี่ย
โอ้ยพี่เนปิงอย่าพี่อยู่ครับพี่ออฟ
ได้ ได้ครับพี่ได้
พี่พี่อยู่ข้างพี่
ไอ้แกล้งน้องเหรอ
ขยับขยับหลังแล้วขยับหลังขยับหลัง
ฮะ ได้ช่วยกันพูดนี่แหละ
พูดอะไรอ่ะ
เนี่ยก็ช่วยกันพูด
อืม
อ่ะ
รถติดอ่ะ อ่ะได้ได้ได้
จริง
โครงการเงินทุนฉุกเฉินเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติ
ใช่ ของสภากาชาดไทยแล้วก็หน่วยงานแพทย์
สภากาชาดไทย ศูนย์ดวงตาสภากาชาดไทยใช่ไหม
ไม่แล้วก็มีเอ่อ
เอาเหรอ
หน่วยงานแพทย์
จากศูนย์แพทย์
จักษุศัลยกรรม
เฮ้ยพี่จำได้เนี่ย
จำได้
ไม่ต้องมีผมแล้วมั้ง
เอ้ยไม่ไม่ช่วยกัน
อ่ะไปค่ะพี่ออปชั่นปีนี้ค่ะ
เอาเลย ครับ ครับก็
ดูมันดิ charity ของเรา
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับก็เป็นอีกปีหนึ่งนะครับที่ดูมันดิก็จัดงาน charity นะครับหลังจากที่ปีแล้วไม่มีเวลาจัดก็มาจัดปีนี้
ยิ่งใหญ่
<laughs> ครับ
อืม
มาก
ครับผมก็ก็อยากจะจัดให้แฟนคลับอะครับเพราะว่าเราก็เหมือนว่าศิลปินค่ายแฟนคลับนะครับก็ต้องบอกว่าอยู่ร่วมกันก็คิดว่าถ้าทำการกุศลร่วมกันก็น่าจะเป็นเรื่องที่ดีครับผม
วันนี้มีกิจกรรมอะไรบ้างคะ
โอ้เยอะนะฮะก็อย่างที่เห็นเลยก็มีแบบเล่นเกมนะครับผม
อืม
เนาะลุ้นของรางวัลต่างๆแล้วก็แบบไฮไลท์ก็จะครับจะอยู่ตอนที่หลังห้าโมงครึ่งเป็นต้นไปครับก็จะมีโชว์ของน้องๆทุกคนเลยครับผม
คือเงินที่ได้จากงานนี้จะไป
ครับผมก็ ก็เราก็เห็นแบบสภากาชาดไทยนะครับเขาก็แบบว่าช่วยเหลือสังคมมากมายนะครับเราเองก็อยากจะเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะไปร่วมระดมทุนด้วยนะครับซึ่งเราก็แบบว่าร่วมระดมทุนกับโครงการเงินฉุกเฉิน
เงินทุนฉุกเฉินเพื่อผู้ประสบภัยพิบัตินะครับ
ใช่ ครับ ครับผมแล้วก็จะเป็นเรื่องของหน่วยงานแพทย์จากศูนย์ศัลยกรรมนะครับผมของสภากาชาดไทยเหมือนกันครับผม
แปลว่าจริงๆความตั้งใจคือพี่ออฟอยากจัดงานแบบนี้
จริงๆอยากจะทุกปีครับก็ อย่างปีที่แล้วอาจจะแบบว่าด้วยงานด้วยอะไรหลายๆอย่างนะครับปีนี้ก็พยายามเหมือนกันจริงๆกว่าจะได้น้องๆมาคบกัน <laughs> ยากมากจริง ๆ ครับ แล้วก็กว่าจะได้สถานที่อะไรอย่างเงี้ยครับก็ ก็จริง ๆ ก็มีความตั้งใจว่าอยากจัดทุกปีครับผม
กำลังจะแซวเลยว่าโหรวมตัวกันยาก
ใช่ยากมาก
แต่ละคนที่ยืนอยู่ตรงนี้ก็
ใช่
ไม่ได้ง่าย
ใช่จริงๆก็เสียดายมากเป็นวันธรรมดาครับ แต่ว่าวันเสาร์อาทิตย์ก็คือไม่มีใครไม่ไม่ไม่สามารถที่จะแบบว่าว่างพร้อมกันจริง ๆ ครับผม
เขาแซวกันว่าคิวพี่ออฟยากสุด
ไม่ <laughs> อ่ะก็เดี๋ยวไปโคลนนิ่งตัวเองอยู่ครับตอนนี้
อย่างในงานแต่ละคนมีอะไรยังไงมาประประมูลกันบ้าง
อ่า ก็มีเสื้อเนาะให้น้องๆทุกคนแบบพูดดีกว่าว่าแบบว่าเป็นยังไงบ้างวันนี้
ของใครมีอะไรมาบ้างคะ
จีพี่นิวก่อนนะ
เหมือนกันทุกคน
จริงๆเป็น เป็นเสื้อจากลายมือพวกเราเองฮะสวยบ้างไม่สวยบ้าง <laughs> ของผมไม่สวยแน่นอนเพราะไม่ได้เขียนภาษาไทยนานมาก <laughs> แล้วผมก็จะเป็นข้อความกำลังใจของแต่ละคนนะครับผมก็แล้วก็มีรูปหน้าเรานะครับแล้วก็มีสกรีนลงเสื้อเข้าไปครับผมมีตัวเดียวในโลกด้วย ร่วมประมูลได้นะครับผม
ดูยิ่งใหญ่เลย
ใช่
พยายามเขียนให้สวยที่สุดแล้วครับ
ผมเขียนแล้วแบบเขียนลบเขียนลบเขียนลบไปนานมาก ฮะ
อืม
แล้วหนูเขียนว่าอะไร
หนูเขียนว่า เอ่อ ยาวอ่ะ
อ่ะยาว
แต่ประเด็นหลักๆ ก็แบบสู้ๆนะ แล้วก็หันมากี่ครั้งก็ยังจะเห็นหนูอยู่ตรงนี้นะ ใช่
อ่าคนอื่นว่าไงบ้างคนอื่นเขียนว่าไงบ้าง
อาจจะรบกวนขยับเข้ามาใกล้หน่อยค่ะ
โอเค มาอ่ะอ่ะอีกอย่างให้
อ่ะคนอื่นเขียนว่าไงบ้างครับทางนี้ทางนี้
ของเน
อุ้ยหล่อมากเลยคนเนี้ย
โอ้ยพี่ตีก็แซวไปครับผมก็ของเนทเป็นอย่าลืมยิ้มให้กับตัวเองครับผมเพราะว่าคือพี่พี่ๆแฟนคลับก็จะบอกเนทตลอดว่าอย่าลืมยิ้มให้กับตัวเองเนทก็เลยรู้สึกว่าอยากเขียนข้อความให้กับพี่ๆเหมือนกันว่าอย่าลืมยิ้มกับตัวเองนะครับ
เจล่ะคะ
ผมก็อย่าเพิ่งทำวันนี้ให้ดีที่สุด เดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่มีอะไรทำครับ
อันนี้เป็นกำอันนี้เป็นกำลังใจ
อันนี้จะได้ไม่กดดันไงฮะ ถ้าเราอยากทำให้มันดีที่สุดทุกวันเดี๋ยวมันจะเกรงไปกดดันตัวเองใช่
สำหรับใครที่อยากคลายเครียดฮะเข้า X ของทางเจเจได้นะฮะ
เขาแมสอยู่นะ
มีคอนเซ็ปต์ของเขาเอง
เครียดกว่าเดิมนะเนี่ยอะไรอะไร
เออ
คอนเซ็ปต์ว่าอะไรอะคะ
อะไรนะครับ
เขามีคำคมแต่ละวันครับผมคนเนี้ย
ใช่ครับไม่ไม่คลายเครียดก็เครียดกว่าเดิมครับ
บางทีอ่านแล้วปวดหัว
ไม่เนี่ยครับ
บางทีอ่านต้องแบบว่าคิดซ้อนแบบ คิดคิดเยอะๆอะ
ใช่แต่ว่าก็เน้นเน้นคลายเครียดครับผม
ใช่ครับผม
อ่ะป๊อปปี้ป๊อปปี้
อะไรนะฮะ
ป๊อปปี้เขียนว่าอะไร
ผมผมเหรอฮะ จริงๆอะผมเขียนว่าความสุขของผมคือการมีพวกคุณครับ
เป็นแนวหยอดซะแล้ว
อยากจะเขียนอะไรให้มันตลกฮะแต่กลัวไม่ตลกเท่าเจเจฮะก็เลยเอาเป็นทางซึ้งดีกว่า
ยอมแพ้เหรอ
ยอมแพ้แล้วฮะวันนี้เขามาเป็นคู่กันหมดเลยผมมากับพี่ออฟแม่เป็นคู่พี่ออฟ
เอ้า
มาดูแลพี่ออฟอีกทีนึงครับวันนี้
งงมาก โอเค
ใช่ครับแล้วคนอื่นๆล่ะครับ
โทมัส
ครับสำหรับผมนะครับผมมาเขียนเป็นภาษาอังกฤษก็บอกว่าเอออย่าเพิ่งยอมแพ้นะ เพราะว่าคุณอ่ะมีประสิทธิภาพที่จะทำอะไรให้สำเร็จได้ครับ
ขอภาษาอังกฤษหน่อยขอภาษาอังกฤษหน่อย
ขอเป็นภาษาอังกฤษ
อ๋อก็บอกว่า you have what it takes ครับ don't give up
อ่า
คือของกล้องนะครับก็ไม่ค่อยชัวร์เท่าไหร่ว่าเขียนว่าอะไร
ลืมแล้ว
เข้าใจ
ลืมแล้ว
เขียนว่าน่าจะประมาณว่าสู้สู้ครับกล้องเป็นกำลังใจให้ น่าจะประมาณนี้นะครับ
ถูกหรือเปล่าเนี่ย
ชักเริ่มไม่แน่ใจ
เราเขียนมาเนี่ย
อ่าน้ำปิง
ปิงก็
ชัวร์หรือเปล่าเราอะ
เพิ่งกระซิบกันว่าเราเขียนว่าอะไรเนอะ ใช่แต่ความหมายหลักๆ ก็เป็นว่าขอให้สมหวังในสิ่งที่หวังอะไรอย่างเงี้ยขอให้พรเป็นจริง
อืม
ประมาณนี้
อ่าเก่ง
ครับเก่งก็เขียนว่าถ้าคุณหมดหวังอะลองนอนแล้วก็ตื่นมาพรุ่งนี้เช้าลองมาใช้ชีวิตอีกครั้งเพราะว่าดูดูซีรีส์มาแล้วก็แล้วก็อินมาใช่ฟังแชร์แล้วบวกกับเราเป็นคนที่ชอบดอกทานตะวันด้วย ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราเราเมื่อไหร่ที่เราหมดหวังอะลองลองลองนอนแล้วก็ตื่นขึ้นมาลองมาใช้ชีวิตอีกครั้ง เผื่อจะเจออะไรที่มันใหม่ ๆ ที่เรา
ครับ
ก็คือรายได้ รายได้ส่วนหนึ่ง
ใช่ครับแล้วหักค่าใช้จ่ายต่างๆ ครับ วันนี้ก็แบบว่าจัด เต็มอยู่เหมือนกันครับผม ก็หลังจากหักค่าใช้จ่ายยังไงแล้วก็คือเอาไประดมทุนทั้งหมดครับผม
ฝากแฟนๆเพราะว่าจะอยู่ถึงกี่โมง
อ๋อ วันนี้ก็ จากตารางก็ประมาณสี่ทุ่มครับผม อยู่กันยาวๆ
ตอนนี้ใครก็ยังมาทันนะ
ยังมาทันนะครับ ก็คือว่าอยู่ถึงสี่ทุ่มเลยเพราะว่าน้องๆก็คือมีทั้งโชว์เดี่ยวโชว์คู่โชว์กลุ่มก็คือ มาแบบมาเพื่อเหมือนว่าแบ่งปันความสุขกับทุกคนจริงๆนะครับวันนี้ก็คือนอกจากที่จะได้การแบบว่าทำบุญร่วมกันแล้วก็ยังแบบว่าเขาเรียกว่าไงได้ความสุขจากศิลปินที่คนรักด้วยนะครับ
อย่างถ้าสมมติบางคนเขาไม่สามารถมาได้
มี Live ครับมี Live เรามีเรา Live ตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงแล้วครับก็คือให้เห็นกิจกรรมว่าน้องมาเล่นเกมแบบว่าชวนทุกคนเล่นเกมอะไรบ้างครับแล้วก็ตั้งแต่ห้าโมงครึ่งครับก็จะ Live ยาวๆจนถึงสี่ทุ่มเลยที่ช่อง DOMUNDI ที วีครับใน YouTube นะครับผมก็ดูได้เลยครับ เราก็สามารถที่จะบริจาคเงินได้เดี๋ยวก็จะมีเลขบัญชีที่เป็น คิว อาร์ code แปะไว้อยู่ครับผม
นะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ถ่ายรูป
อบอุ่นไม่ได้สับนานทำตัวไม่ถูกนะ
ค่อนข้างอบอุ่น
ยืนแล้วทำตัวไม่ถูกเลยว่าต้องทำยังไง